คิมแซรนได้โพสต์ภาพใน ไอ จี Story ที่เธอเคยถ่ายคู่กับคิมซูฮยอน จากนั้นไม่นานเธอก็ได้ลบภาพนั้นไป โดยคิมแซรนเป็นนักแสดงสาวอายุ ยี่สิบสี่ ปี ซึ่งก่อนหน้านี้เธอเป็นนักแสดงดาวรุ่ง และโดนคดีเมาแล้วขับ จากนั้นก็หายจากวงการไป ส่วนคิมซูฮยอนอายุ สามสิบหก ปี ตอนนี้กำลังมีซีรีส์เรื่องดัง Queen of Tears ซึ่งเป็นซีรีส์ที่กำลังฉายอยู่และเรตติ้งดีมากค่ะ ทั้งนี้ก็เลยมีข้อสงสัยกันว่า คิมแซรนกับคิมซูฮยอนกำลังคบหาดูใจกันหรือไม่ โดยคิมแซรนเคยอยู่ต้นสังกัดโกมีเดียลิส ซึ่งเป็นสังกัดเดียวกับคิมซูฮยอน แล้วก็มีข่าวเดทกันในอดีตนานมากแล้วนะคะ ทั้งนี้ภาพคู่ที่โพสต์ใน ไอ จี Story ของคิมแซรน เป็นที่พูดถึงกันมากในเกาหลี และแฟนคลับของคิมซูฮยอน ทั้งนี้ต้องรอต้นสังกัดมาแถลงข่าวอีกทีนะคะ สวัสดีค่ะ